สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำในที่แคบครับในซอกระหว่างตัวบ้านและกำแพง แคบมากครับตัวนี้เป็นการติดตั้งปั๊มน้ำและเป็นการสลับปั๊มน้ำไปในตัวครับเพราะว่า มันมีปั๊มตัวเดิมที่เขาใช้อยู่แล้วทีนี้มันเกิดการเสีย เราจะเอาไปซ่อมทีนี้เราก็จะเอาปั๊ม อีกตัวหนึ่งมาสลับครับเป็นการสลับปั๊มน้ำในที่แคบนะครับ วันนี้ปั๊มขนาดหนึ่งนิ้วเป็นปั๊มสี่เหลี่ยมนะครับท่านผู้ชม
ไม่ใช้ใช้เรื่อยๆไปเรื่อย
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกับช่างเล็กมาโดยตลอด ช่างเล็กก็จะ กลับไปบ้านท่านเหมือนกันแต่ช้าหน่อยก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ครับ นี่คือปั๊มตัวนี้ที่เขาใช้อยู่มันมีปัญหาเราจึงทำการรื้อ ตัดขาเข้าและขาออก แล้วเราก็ยกปั๊มออกไปแค่นั้นเองครับแล้วก็จะเอาตัวใหม่ตั้งเข้าไป ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอาจจะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นบ้านของลูกค้าเราช่างเล็กก็เลยไม่อยากจะใช้เสียงพูด เสียงดังเกินไปเพราะว่าลูกค้าในบ้านเขานอนอยู่ครับเราก็เกรงใจลูกค้า ดูการทำไป กับภาพวิดีโอกันแล้วกันนะครับ อันนี้คือปั๊มตัวที่เขาใช้อยู่แล้ว และมีอีกตัวหนึ่งที่เราเตรียมมาเพื่อจะเปลี่ยนให้เขาให้กับลูกค้า ไม่ยากครับสำหรับการ สลับปั๊มน้ำหรือเปลี่ยนปั๊มน้ำแต่มันจะยุ่งยากตรงที่ว่าที่ทำงานมันแคบมากเลยครับท่านผู้ชม แต่แคบยังไงเราก็ทำได้ครับ ขอบคุณลูกค้าและ ที่ไว้วางใจให้กับทีมงานช่างเล็กเข้ามา รับใช้ทำงาน ทุกท่านครับนี่ครับตัดออกแล้วครับ แล้วก็สายไฟอย่าลืมครับตัดไฟก่อนค่อยถอดสายไฟนะครับนี่ถอดสายไฟไปด้วย แต่ก่อนถอดแล้วก็ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วหรือเอาเบรกเกอร์ลงเรียบร้อยแล้วครับ สายนี้จะไม่มีไฟ แคบมากเลยครับท่านผู้ชม ใส่ไฟแล้วก็ เอาเทปพันเกลียวเทปพันสายไฟออกแล้วก็ดึงออกแค่นั้นเองครับไม่ยากครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกับทีมงานช่างเล็กนะครับ แล้วก็ตะแคงน้ำบอกให้หมดก่อนครับ คลิปนี้อาจจะเห็นขาช่างเล็กมากไปหน่อยก็ขออภัยนะครับเพราะว่าที่ยืนนั้นแคบมากที่ทำงานเราแคบมากๆเลยนะครับ แต่เราก็ขอขอบคุณท่านลูกค้า มากๆครับ ที่ใช้บริการทีมงานเราครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำครับ ออโตเมติกมือสอง ที่แคบมากครับดูศอก ศอกเดียวเอง ที่ทำงานแคบมาก อันนี้เป็นบ้านลูกค้าครับอาจจะ บรรยายบ้างไม่บรรยายบ้างก็ ขออภัยนะครับเพราะว่า เราไม่อยากใช้เสียงกับบ้านลูกค้าครับกลัวลูกค้าเขารำคาญครับ <coughs> อาจจะใช้เสียงเป็นบางครั้งบางคราวครับ เราก็เกรงใจลูกค้าครับ ชมกันต่อเลยครับท่านผู้ชม
เยอะ ไปซื้อบ้านเก่าทำบ้านโมเดิร์นกัน ไปดูไอ้ทุกอย่างที่สิ่งที่ขายมันก็ดูมันนั่นไป ได้มั้งแถบเนี้ยก็ต่อ
มีที่เหยียบเลยมันแคบจัดหมุนตัวทำก็ไม่ได้
แกต้องไปอยู่ตรงนู้นแต่ดำอยู่ตรงนู้นตลอดอ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเราตอบ พ่อบอก
น้ำยามา น้ำยากับค้อนค้อนเหล็กมา เอาตอก
อืมตายหาแล้วเฮ้ยลืมมา
อะไร
ลืมตกครอบ
ฝาเหรอ
อืม
เอาไปด้วยเหรอ
บอกบอกก็ต้องแก่แล้วบอกไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปเอาไป บอกแล้วไม่ต้องเอาไป
มาเอาข้อต่อมาตัวหนึ่งข้องอตัวหนึ่ง น้ำยากับท่อมาให้ผมเลย
อ๋อเห็นไหม ต้องวิ่งมาอย่างเงี้ยโอ้ยมันไปแล้ววิ่งพร้อมตรง ใช่ป่ะ
อืม
มันอยู่
ท่อมา แคบมากเลยครับท่านผู้ชม เอียงเกี่ยวตัวข้างเดียว
ลำบากแค่ไหนก็ทำได้
แล้วก็จะต่อสายไฟพร้อมไปด้วยเลยครับท่านผู้ชม ทั้งต่อท่อน้ำทั้งต่อสายไฟเสร็จสับพร้อมกันครับ
มันไปต่อใบพัดที่นู่นอีก
แค่พอที่นั่น
ไม่แคบไม่แคบ พอๆกับตรงทางขึ้นทางด่วนแหละ
อืมออกไป ไม่เอาแล้ว
สั้น
สั้นป่ะเตี้ย เสร็จแล้วครับต้องรอให้กาวแห้งสักครู่นึง อันนี้เปิดขึ้นขาเข้า เปิดได้เลย ทีนี้มาจากมิเตอร์น้ำ เสร็จครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับ การติดตั้งปั๊มน้ำในที่แคบก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สำหรับการสลับปั๊มน้ำและเปลี่ยนปั๊มน้ำในที่แคบ
นี่ด้วย เปิดด้วยกัน
ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าอีกครั้งครับสวัสดีครับ เป็นงานอีกครั้งครับลาอีกครั้งสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ